สวัสดีจ้าน้องไก่ น้องไก่พามาแล้วจ้าโอ้เมื่อกี้เอื้อยมาแล้วมันอยู่อีกฝั่ง <laughs> อยู่คนละฝั่งไอเราก็ไม่เดินมาฝั่งนี้ก็เราก็ไม่รู้ว่าฝั่งนี้ก็มี
อืม
โอ้โหเพียบเลยจ้ะนี่
สวยๆนู่น
สวยๆทั้งนั้นเลย
ก่อนอันนี้
เออ นี่ โอ้โหเพียบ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 
รู้จักใช่ไหม กล้องที่ตัด
อ่ะให้เห็นพี่นะ เนี่ยมองดูตรงเนี้ย
เห็นไหมอ๋อโอเค
นี่ออกแล้วนี่
อะไรดอก
ผักชีเนี่ย
เนาะ
เนี่ยพอไปอ่อมเนี่ย เนี่ยออกแล้ว
ไหนผักชี
เนี่ย
นี่ผักชีเหรอ
เออเขาไปอ่อมมันเนี่ย ถ้าดูในกล้อง
เออเห็น เห็น เอาตัวหรือครึ่งตัว
เออเดี๋ยวมานั่งตัดไง
อืม
ที่นั่งตัด เดี๋ยวมาเก็บผักชีที่หลังวันนี้เอากระเทียมก่อนนะคะ
อืม
โอ้โหสวยๆเลย โอ้โหยาวเลย โอ้โหไม่มาใกล้ๆแล้วคะคุณไก่
เอามันก็เห็นแค่
เห็นพี่ตัดไหมล่ะน่ะ
เห็นดิ
นี่
แมวตัวหรือเอาแค่หัว
ตอนตัดอะตอนพี่ตัดอะนี่
เอาตัดอีกอืม
เออตอนที่พี่ตัดเนี่ย
อืมเห็น อืม อืม
มันจะไกลไปไหม
อืม เพราะว่าใกล้ๆมันก็เห็นแต่หัวพี่
ไก่ตลกตลอด เอาใหม่เมื่อกี้ชีก็ออกแล้วค่ะเดี๋ยวจะต้องมาเก็บผักชี
เนาะไอ้นี่มันเลื่อนได้มันเคลื่อนตามไอ้นี่เหรอ
เออเนี่ย
เออ หนูก็ว่ามันทำไมหนูหันไปตรงนู้นทำไมมันเอียงอีก
มันไม่ใหญ่ มันตามเรา
เออ มันไม่ซูมให้ใช่ไหม
มันไม่หนักเออมันไม่หนักไม่
ไม่ซูมมันตามให้
มันซูมันตามเฉยๆตามเรา
อืมอืม เออโอ้สวยๆอืม
นี่ สวยเลย
ตัดให้สวยๆมันคนตัด
แหม่สวยคนตัดเลย ตัดสวยแล้ว
เอาช่อใหญ่ๆเอ้ยใบใหญ่ๆนะ โคนมันใหญ่นะ
เราไปตัดเขาไง
ถ้ามีดมาจะมีดได้มีดจะสวยมากเลยอืมสวย
ใช่ นี่ก็โอเคอยู่แก้ขัดได้เหมือนเราตอนนั้นจะเก็บเห็ดไอ้นี่ แม่กว่าจะออก
อืม
แหมเราก็ไปเก็บฝั่งนึง ถามป้าคนนั้นป้าคนนั้นบอกฉันไม่เคยเห็นนะ
อืมเยอะอืม
ยังไม่เคยเห็นเลย เขามาเดินเที่ยว
สวย
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ไปพอไหม
เห็น
ช่วยดู
จุด
สวยมาก
อืม
ดันไปเก็บฝั่งผิด ค้ำท้อง คุยกันจะลดความอ้วนนะค้ำท้อง
อืม สวยๆขาวอวบๆเนาะ
กินแล้วสบายใจนะ
อืม
ไม่ใช่ทางเดิน
ใช่หมาไม่ถึงหมา มาไม่ถึง อืม นู่นไปเลือกเอาแต่นู่นนะพี่เป็นกระจุกเลย อืมเนี่ยเออจุกจุกเลือกเอาเลย ข้างหลังนี่ก็ออกดอกแล้วนะ น่ะ สองจุกนั้นน่ะ อืม
โอ้มันเริ่มออกดอกแล้วนะ เห็นพี่บุญชูแกว่ามันออกตรงโรงงานออกตรงนี้เลย
อืม
ที่เห็น
อืม เก็บดอกกระเทียมใบกระเทียมสวย
ภาคด้วยสิคะคนถ่าย
เออภาคด้วย
คนถ่ายก็ภาคด้วยนะคะ
เสียงใหญ่ของใหญ่ <laughs> ออกเสียงใหญ่จังวะเออเสียงใหญ่ของใหญ่เว้ย
จริงเหรอ มันเออ เรื่องนี้มันจะ
เอาหลอดไปไหนแล้วนะ ไปกินน้ำ <coughs> นี่หุ้ย
เออเราก็ว่ามันทิ้งหรือยังไง
นั่น
พี่ก็คิดว่าทิ้งหรือยังไง
อ๋อ หลุดมือเดี๋ยว
เห็นแล้ว แต่ไม่รู้คิดว่าทิ้ง
บ้ามันยังไม่ได้ดูดเลยน้ำ
ไม่ได้บอก ก็เลยไม่ได้บอก
อืม
สวยๆ
เอออ่อนๆสวยๆขาวๆอวบ
แกะไปเก็บตรงไหน
ๆน่ะนี่
รอยตัดมันเห็นเลย
โอ้ยเข้าไปดูโคนไม้อ่ะ
เก็บหลบเอาไง
เฮ้ยมันต้นใหญ่
เอาไปเก็บตรงนั้นต้นใหญ่
แล้วก็สองกระจุกเนี่ย <laughs> เออ ตอนแรกก็เดินตรงนู้นเล็ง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 มาเล็งมาทางนี้เอ้ยทางนี้พอ ตัดไป3 กอเต็มตะกร้าเลยเออ
พอเลย
ตอนแรกอะเออโอ้โหย2 ถุง3 ถุง
ผักชีล้อมก็ออกแล้วนะคะเดี๋ยวเด็ดสักหน่อยดีไหม
ไหนผักชีเราเนี่ยเหรอ
เนี่ยเออ
เนี่ย
ผักชีล้อมแล้วอะไรวะ
เขากินเหรอ
ไปใส่อ่อมเออไอ้น้องแพทมันเก็บอยู่
เอาตรงนู้นไหม
ใส่อ่อมอ่ะ
นู่นเหรอพี่
นะ
หนูอ้อมไปพี่ เห็นไหม
มันจะออกดอกอ่ะ
นี่เออนั่นแหละกระจุกนั้นน่ะ
เนี่ยมาถ่ายให้พี่หน่อยมาพี่ขอกล้องหน่อย
เออ เออ ได้อยู่
พี่จะถ่ายรูป
น่ะเห็น เลือกกันหน้าเนี่ย
ดูสิคะ เต็มเลยค่ะเนี่ย แต่เราก็เอาแค่พอนะคะ ไม่เอาเยอะ
ฝรั่งเขาก็แค่ทำสวน
ผักชีล้อมก็เริ่มออกแล้วค่ะ เดี๋ยวซิมาทำคลิปผักชีล้อมอีกทีหนึ่ง อ้าวตัดไปก็ลืมแบ่ง <laughs> นี่ อ่านเข้าไปอ๋อนี่ไงรอยตัด
อืม
ดี เอาอย่าง
อืมได้ละ
ดีนะแต่มีดน้องไก่
ปกติไม่ค่อยพลาดนะได้ไอ้มีดเนี่ย
เนาะ
เออ
จะมีอยู่นั่นตลอดไม่ย้ายเรื่อยรถอ่ะ
ยังหาไม่เจอหรือไง มันหาไม่เจอเหรอ
ย้ายเรื่อยรถ แล้วก็เอาหยิบออกมั่งเข้ามั่งอยู่นะ เดี๋ยวก็อีกคันนะเดี๋ยวก็อีกคันนึง
<laughs>
ย้ายอยู่นั่น
คนรวยนะรถหลายคัน สมพรปาก
เดี๋ยวเขาไปตัดออก
สมพรปากใช่ไหม
สมพรปากสาธุ
โอ้ยสองก้อนนั้นสวยมากเลยพี่
ไม่ได้นี่อะไรหรอก
โอ้ สวยอุบอัม <laughs> นู่นไหม
รถหน่อย รถที่นี่มันทู
นู่นนู่นนะ
นะ
เนี่ยสองก้อนเนี้ยโคนต้นไม้นี่โคนมันใหญ่เออ
อ๋อ ใช่คุณ
สวยดิ
นี่
อือหือเออ
เดี๋ยวเอาอีกสักหน่อย
นี่แล้วก็
จะได้ตัด
หันไปหันมาขายโคนต้นไม้เลยหัวเราะ อืมสวย ตัดให้สวยๆบางคนหน่อย
เลย
อืม
เอางั้นติ นี่ หมดเลยทีนี้ นี่ก็สวยนะเนี่ย
อืม สวยมากเลยกำลังออกดอกนู่นนี่พอดีเลยนะกำลังจะออกดอก
โอ้โหอันนี้สวย
เอาไปผัด
แล้วอีปีที่แล้วมาดูฝั่งนี้ป่ะล่ะ
เฮ้อเขาบอกครั้งแรกเออเพิ่งจะเห็น
เราเพิ่งจะเห็นฝั่งนี้นี่แหละ
เออสวยอยู่
ไปอีกหน่อยนึง อีกกำเดียวพอ
งั้นก็เอาสองกำที่หนูค่ะ
เนี่ยนะ
เออสองต้นนั่นแหละ
เหยียบผักชีล้อมหมดเลย
อือหือ
อันนี้ให้น้องไข่นะ
อืม
เอาลึกๆใช่ไหม
ไม่ลึกเท่าไหร่หรอก เกลียดไปลอกดิน อืม
เดี๋ยววาง
อืมเออบ้างก่อน
ผมไม่ต้องไปคนอ้วน ขายแบบ ดอกอ้วน ไปขาย
ลอกดินออกก็ไปตัดอีกไม่ต้องล้างมากมายนู่นนี่ไง
เยอะอะไรนะ
เออ สวยสวย
เนี่ย
เหรอ มามือบ้าง
เอาแค่นี้แหละจะพอแล้วเนี่ย
อันนี้พอแล้วเหรอเนี่ย
ตรงเนี้ย
เอาต้นนี่
นะ
นี่ มันสวย <laughs> เอานี่
มันตกหนองนะ นี่
มันสวยอะ
เจอดอกไม้ไหม
ดอกไม้ เอาไหนละคนน่ะเอานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ดอกไม้
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว หรือว่ามือเราเปื้อน
เหมือนผักไอ้นี่เลย
ลองไก่ลองนั่นดูเพราะว่ามือพี่มันโดนกระเทียมไปแล้ว
ทำไม
มันก็ดอกไม้อะพี่ว่า
มันไม่เห็นมีใบเลยไม่เห็นมีดอกเลยเหรอ มันเหมือน
โดนที่เราเด็ดติ
เหรอ
เพราะมือพี่มันถูกกระเทียม
มันจะเหมือนอะไร
เหมือนไอ้กระเทียม
หืม
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
เอายัง
เอาละ
นี้นะคะ ตัวพี่บังค่ะ
มันส้ม
เดี๋ยวเขาว่านะ
อือหือสวยๆอวบๆโอ้โหเนาะ อ่อนเลยอ่ะ
พี่ไม่ได้เดินข้ามมาฝั่งนี้ไงพี่อยู่แต่ตรงนู้น
อืม
โอ้โหใส่ โอ้ติวแล้ว คิดไปเรื่อย
หืม
พี่โม้อีกแล้วอะไรเงี้ย
บ้า
ว้าอะไรด้วย
หาว่าไปพูดโอ้โหอดอวบ อืม เออนี่ก้อนเนี่ยมัน เออ อวบมาก แข็งด้วยโคนมันใหญ่อะมันน่ากิน
ไป
ไป
มาแล้วค่ะ
โอ้สวยๆอวบ
อ๋อ
ๆระวังนะ เมื่อวานเห็นกลุ่มปลากลุ่มหนึ่งอ่ะ เออแต่ไม่ใหญ่มาก
ท้อง
อือหือ
มันมาจากตรงนี้ มาตรงนี้ชั้นแรกก็หดเลย
เออ อะไรไหม
ทำ
เออ
เลยก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้กันนะคะ โดยกลุ่มกระเทียมสวยๆนะคะ กลุ่มกระเทียมกับธรรมชาติ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอ้ยนะคะ สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่จ้าที่ได้มานะจ๊ะ สวยเลยนะคะ